จิตสำนึกใหม่ ปลาโลมา ปลาวาฬ และเทวดา ที่รัก นี่คือช่วงเวลาแห่งการขยายตัวอย่างลึกซึ้งบนโลกของคุณ จากการเปลี่ยนผ่าน และจากการเปลี่ยนแปลงในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา ตอนนี้คุณพร้อมที่จะปรับให้เข้ากับจิตสำนึกที่สูงขึ้น และประสบการณ์หลายมิติอย่างเต็มที่มากขึ้น ตอนนี้คุณกำลังเข้าสู่สภาวะของจิตสำนึก ซึ่งคุณสามารถสัมผัสได้ถึงระดับความถี่มิติที่ 6 ซึ่งเกี่ยวข้องกับการสร้างและการสำแดงเวทมนต์ ความถี่อันทรงพลังนี้กำลังกระตุ้นการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงในสรีรวิทยาของสมองมนุษย์ ความถี่จะเปลี่ยนสมองไปสู่สิ่งที่เรียกว่า วัฏจักรคลื่นสมองอัลฟา ซึ่งกระตุ้นในมนุษย์โดยทั่วไปในสภาวะของการทำสมาธิ และความคิดสร้างสรรค์ที่ล้ำลึก สิ่งนี้จะกลายเป็นสภาวะปกติของการเป็นอยู่ ซึ่งสามารถเข้าถึงได้ตามความต้องการในโลกใหม่ ตอนนี้คุณอาจรู้แล้วว่าปลาโลมามีสมองที่ใหญ่กว่ามนุษย์มาก และความถี่ของสมองตามธรรมชาติของพวกมันคืออัลฟา นั่นคือเหตุผลที่ปลาโลมาออกมาร่วมงานกับคุณในเวลานี้ ความฝันของปลาโลมาอีกระดับ ปลาโลมามีรูปร่างทางกายภาพบนโลกในมหาสมุทรของคุณ แต่พวกมันยังมีรูปแบบที่เป็นธาตุและจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกับซีเรียส กลุ่มดาวลูกไก่ และสถานที่ทางช้างเผือก และดาวโลกอื่นๆ ยังมีปลาโลมาแองเจลิก หรือที่รู้จักกันในชื่อของโลมาทองคำ ซึ่งทำงานอย่างใกล้ชิดกับครอบครัวของแองเจลิก โดยเฉพาะอิโลฮิม ปลาโลมามีความเข้าใจที่กว้างขวาง และชัดเจนเกี่ยวกับโฮโลแกรมของมนุษย์และสรีรวิทยา ดังนั้นจึงสามารถช่วยเหลือในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงทางวิวัฒนาการเช่นเดียวกับช่วงเวลาปัจจุบัน คุณอาจเคยได้ยินเกี่ยวกับคนที่ว่ายน้ำกับปลาโลมา หรือทำงานร่วมกับปลาโลมา และพบกับการเปลี่ยนแปลงอันทรงพลัง และการรักษาตามธรรมชาติ ในเวลานี้เมื่อคุณกำลังปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของจิตสำนึกลึกๆ พวกเขากำลังก้าวไปข้างหน้า เพื่อช่วยให้คุณปรับตัวให้เข้ากับคลื่นความถี่ใหม่เหล่านี้ พวกเขาเป็นเจ้าแห่งจิตสำนึกในมิติที่ 6 และสามารถเก็บมันไว้ในบ้านโลกของพวกเขาได้ ปลาโลมาสื่อสารผ่านเสียง และคลื่นความถี่เสียง จะนำข้อมูลที่บีบอัดมาในรูปแบบโฮโลแกรม ข้อมูลนี้สามารถดาวน์โหลดลงในเซลล์ของคุณเป็นรหัสแสง หรือภาษาแสง และจะช่วยในการเขียนโปรแกรมร่างกายสำหรับขั้นตอนต่อไปของการวิวัฒนาการ พวกคุณหลายคนที่เป็นหมอรักษา ช่องทาง และครูจะรู้สึกดึงดูดแม่เหล็กที่จะทำงานร่วมกับสิ่งมีชีวิตในอวกาศที่วิวัฒนาการเหล่านี้ เพื่อช่วยในการเกิดขึ้นของมนุษย์หลายมิติที่จะกระตุ้นสมองปลาโลมา หรือความสามารถในการทำงานในสภาวะลึกของการทำสมาธิอย่างสร้างสรรค์ในชีวิตประจำวันของเราได้นั่นเอง